สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ มีประสบการณ์ขนหัวลุกภาคแรกไปแล้วก็มีภาคสองนะคะ ภาคสองนี่สิเว้าถึงตอนกลับไปเมืองไทยดีกว่า เอาเว้าถึงตอนมีลูก ลูกซะ เพราะว่าลูกตั้งแต่บ่มีลูกก็บ่ได้เห็นมีอิหยังกะด้อจั่งซี้นะ ก็บ่ได้มีประสบการณ์อิหยัง ตอนนั้นพาแมทธิวกับโซฟีกลับไปพร้อมกัน ตอนกลับไปเทื่อแรกของแมทธิว แมทธิวฮอมก็สิได้ปีหนึ่งก็บ่มีหยัง เพราะว่าเว้าทันได้เป็น บาดนี้กลับไปเทื่อที่สอง แมทธิวได้ 3 ขวบ โซฟีได้ขวบหนึ่ง กลับไปหาตากับยายอยู่ร้อยเอ็ด พอดีเพิ่นก็มารับอยู่สนามบินเนาะ แล้วก็ไปพู้นล่ะ โอ้ย ขับรถกว่าสิไปฮอดจากสนามบิน ตอนนั้นพาลูกกลับไปก่อนสองคน พาลูกกลับไปก่อน เพราะว่าแฟนกลับไปก่อนเดือนหนึ่ง แล้วแฟนค่อยสินำก้นไป เพราะว่าสิกลับไปเมืองไทยอยู่2 เดือน ตอนนั้นลูกยังน้อย และของเจ้าของบ่ได้เฮ็ดงาน กลับไปฮอดบ้านอยู่ร้อยเอ็ดมันละค่ำ มันละพากันเมื่อยแม่นบ่ล่ะ ฮอดบ้านฮอดหยัง ฮอดบ้านแล้วก็เจ้าของก็เมื่อยเดินทางลูกก็เมื่อยจั่งซี้นะ ก็กินข้าวแล้วก็อาบน้ำนอน นอนอยู่จั่งใดดึกดึกแมทธิวลุกขึ้นมา ฮ้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด mommy mommy เราบ่เคยเห็นลูกเราก็ตกใจเนาะ บัดนี้ตาเทียนเพิ่นนอนอยู่ในห้องนำกันว่าซั้นเถาะ เปิดแอร์เลยนอนอยู่นำกันอยู่ห้องหนึ่ง ตาเทียนเลยลุกสิไปเข้าห้องน้ำ แมทธิวลุกขึ้นได้สิแล่นนำตาเทียน ทางตาก็ งง หิวนอนอยู่จั่งซี้นะ คันแม่นแล่นออกนอก ไปฮอดประตูได้มันสิเป็นคันไดลงไปนั้นเป็นสามชั้นเป็นอาคารพาณิชย์เนาะ ทางแม่ก็ร้องใส่ตาจับหลานแหน่จับหลานแหน่มันคือจั่ง มันเห็นตาเทียนย่างไปมันละเอิ้นว่า mommy mommy มันละว่าแม่แม่มันฮ้องเอิ้นนำแม่แหม บัดนี้แม่ เราก็ลุกขึ้นฟ้าวไปดึงเอาลูกเนาะมากอด พอกอดแล้ว เหลียวเบิ่งหน้าเราคือจั่งบ่รู้จัก แมทธิวเหลียวเบิ่งหน้าจนนั้นก็ตอนนั้นก็จนตกใจ เพราะว่าลูกเหลียวเบิ่งหน้าเราแบบคือคน สายตาที่เหลียวเบิ่งเราบ่แม่นเหลียวเบิ่งเราจั่งซี้แหม บ่เห็นแล้วร้องตา ร้องนี่แบบร้องขึ้น mommy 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 don't leave me ว่าอย่าทิ้งฉันอย่าทิ้งฉันว่าซั้นก็ว่า mommy here mommy here darling mommy here บัดนี้ก็ออยกันก็เลยเซาไห้สะอึกสะอื้น เราก็มันก็ยังน้อยถามก็บ่รู้เรื่องดอก บัดนี้ก็เลยบอกว่าก็เลยถามตากับยาย ตากับยาย แม่นได้จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านบ่บอกตาบอกยายอยู่บ้านบ่ว่าลูกหลานมาหาแต่ อังกฤษจั่งซี้นะ แล้วก็เพราะว่า ไปฮอดตากับยายก็บ่ได้ผูกแขนให้ พอบอกจั่งซั้นแล้วแม่กับพ่อก็ฟ้าวไปจุดธูปขึ้นหิ้งพระบอกว่าลูกหลานมาหาอย่ามาตื่นมาท้วงจั่งซี้ล่ะนี่คือเหตุการณ์แรก ที่เกิดขึ้นที่เห็นลูกเป็นแบบนี้พอตากับยายจุดธูปจุดเทียนบอก หลังจากนั้นนอนอยู่หั้นก็บ่เป็นหยังบ่มีลุกขึ้นมาไห้มาร้องบ่มีอิหยัง บาดนี้มีเหตุการณ์เทื่อที่สอง เพราะว่ามีบ้านอยู่พัทยาพอแฟนมาแล้ว พอแฟนมาเนาะ เป็นเทื่อที่สองมันบ่จำบ่ได้ แต่ว่าพอแฟนมาก็เลยมาบ้านอยู่พัทยาเพราะว่าสิท่าแฟนมาก่อนค่อยสินำไปเพราะว่าไปกลับไปบ้านไปร้อยเอ็ดไปใช้เวลาอยู่ร้อยเอ็ดตอนนั้นพ่อกับแม่ทันได้ย้ายมาพัทยานะก็ไปใช้เวลานำกันอยู่ร้อยเอ็ด บาดพอแฟนกลับมาพอผ่านไปเดือนหนึ่งแฟนก็บินกลับมานะ บินกลับมาเที่ยวนำกัน กลับไปหากันอยู่พัทยาเพราะว่าบ้านอยู่หั้น ก็ประมาณเที่ยงคืนพ่อกับแม่นอนเบิ่งหนังอยู่ในห้องนอนนำห้องนำกันห้องมันกว้างให้ลูกนอนอยู่รอบปลายเตียง Excuse me ปูเสื่อปูหยังให้ลูกนอนเบิ่งโทรทัศน์นำกัน อยู่ซื่อๆอ๋อ อันนั้นเป็นเทื่อที่สองภาพ ก็เป็นเทื่อที่สามของแมทธิวที่กลับไปเมืองไทยจำคิดพ้อแล้ว เพราะว่าพ่อกับแม่ ฮ้อมก็บินไปฮอด แม่กับพ่อนี่ล่ะนี่ดิฉันกับสามีกับลูกสี่คนกันนี่ฮ้อมก็ไปฮอดบ้านอยู่พัทยานะบัดไปฮอดแล้ว ดิฉันเองนี่ลืมไหว้พระ เพราะว่าเมื่อยไปฮอดก็ทำความสะอาดบ้านจั่งซั้นจั่งซี้ จำผิดเนาะมันหลายเทื่อหลายกลับเมืองไทยก็ได้ ทำความสะอาดบ้านจั่งสิไปฮอดมันก็บ่ายแล้วเนาะทำความสะอาดบ้านเฮ็ดนั่นนี่มันก็เมื่อยฮอดยามนอนก็กินข้าวแล้วก็พากันนอนเลยจั่งซี้นะ ตากับยายก็สิมาฮอดมื้อลุนมื้ออื่นจั่งซี้นะเพิ่นก็สิ ลงมาหาอยู่พัทยาขึ้นมาหาอยู่พัทยาจั่งซี้นะตอนนั้น เที่ยงคืนเบิ่งหนังอยู่ดีแมทธิวลุกขึ้นมาร้องไห้ก้มหน้า แล้วชี้มือแกแด่แกแด่ชี้มือไปทางหน้าต่าง แม่ก็ What is it แม่ก็ถามว่าเป็นหยังเป็นหยังว่าซั่น What's the matter ก็ถามว่าเป็นหยัง แมทธิวเหลียวเบิ่งหน้าเรา แล้วก็เอาเสียงคือจั่งเราเหลียวเบิ่งหลังเราเสียงตาไปเบิ่งแบบว่าเหลียวเบิ่งหม้องหั้นจั่งซี้นะแต่ว่าบ่กล้าเหลียวไปเบิ่งอีกแต่ว่าเหลียวเบิ่งหน้าเรา บาดนี้ ชี้ไปหม้องหั้นแล้วก็บอกว่า There there man ว่าผู้ชายว่าซั้น <gasps> เว้ามาขนลุก เราเหลียวไป มันก็เป็นหน้าต่างแหมมันเป็นหน้าต่างเป็นหม้องอันนี้พัดลมก็หมุนแอร์จั่งซี้มันก็นี่อยู่ เหลียวไปแม่ก็ลุกขึ้นได้ก็ย่างไปปัดไปเบิ่ง What is it? What is it? Nothing เราก็ว่าบ่มีหยังบ่มีหยังขึ้นมาขึ้นมาหามากอดให้มากอดจั่งซี้ ก็เลยคิดพ้อได้ว่าเจ้าของลืมไหว้พระมาฮอดบ้าน ก็เลยเว้าขึ้นว่า ก็ว่าเราเป็นเจ้าของบ้านนี่คืออยู่ไผอยู่มันนี่คือกลับมาหาอย่ามากวนลูกกวนเต้าอย่ามากวนลูกกวนหลานอย่ามาเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้นะหรือสิเป็นทางผ่านมา บ่คิดว่าเป็นอยู่เรือนดอกเป็นทางอื่นอาจสิพัดสิเพมาก็เลยบอกว่าอย่ามานี่นะสิเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังไปให้อย่ามากวนลูกกวนหยังคันซั้นสิบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังไปหาเลยจั่งซี้นะก็เว้าไป ตื่นเช้ามาก็โทรไปบอกแม่ว่าแม่เฮ็ดบุญให้แหน่เฮ็ดเป็นอันนี้แหน่เพราะว่ามามันบ่ค่อยได้ไปเฮ็ดบุญแต่ว่าเจ้าของก็ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนขึ้นหิ้งพระไหว้จั่งซี้นะแต่ว่าคันกลับไปเมืองไทยยามใดก็สิไปเฮ็ดบุญอยู่วัดอยู่จั่งซี้นะ บาดนี้ก็ หลังจากนั้นแล้วก็มีที่ว่าประสบการณ์ที่เห็นอยู่สองเทื่อลูกชายที่แมทธิวพ้อนะสองเทื่อ บาดนี้กลับไปเที่ยวรุ่นมา เราก็กำกับแม่แม่คันไปฮอด แม่อย่าลืมเอาฝ้ายผูกแขนหลานแหน่เด้อจั่งซี้นะ กลับไปเที่ยวรุ่นมามันก็บ่มีหยังเกิดขึ้นเพราะว่า ก็รู้แล้วว่าต้องเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าเรานี่เป็นลูกพ่อลูกแม่เราเป็นคนไทยอยู่แล้วจั่งซี้นะ กลับไปจั่งใดเราก็คือคนไทยคือเก่าแต่ว่า โอ๊ยเสียงอันนี้เครื่องซักผ้า ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าหลานลูกเราจั่งซี้มันเป็นครึ่งหนึ่งแล้วไปคือไปต่างบ้านต่างเมืองเขาจั่งซี้นะ ไปฮอดแต่พู้นล่ะก็ ไปฮอดดึกเมื่อยปานใดแม่ก็สิต้องจุดธูปไหว้พระบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางตลอดตั้งแต่เห็นเหตุการณ์หลังจากนั้นบ่เคยเห็นจักเทื่อนะบ่เคยเห็นลูกเป็น แล้วก็มีหลายอย่างอยู่แต่ว่าเจ้าของก็บ่เคยพ้อแบบอาจสิเป็นแค่ผ่านผ่านจั่งซี้นะแต่ว่าก็ ไม่เชื่อก็บ่อิหยังก็บ่ได้ลบหลู่อิหยังจั่งซี้นะแต่ว่าเราเป็นคนมีเซนส์อยู่จั่งซี้นะแต่ว่าพยายาม ว่าบ่แม่นดอกแล้วก็อยู่ไผอยู่มัน ประมาณจั่งซั้นอยู่แล้วจั่งซี้นะแบบว่าบ่ได้เกี่ยวบ่ได้อันนี้กัน อันนี้คือบัดนี้พอมาพอดีมีลูกสาว ตื่นนอนแล้วก็มักว่ามีอิหยัง <laughs> คลานอยู่นำจั่งซี้นะ ก็ มันก็เว้าดู๋อยู่ล่ะแต่ว่าที่ลงใน Facebook นะมันก็หลายเทื่ออยู่ ลางเทื่อแมทธิวก็ว่าเห็นอิหยังลอยจั่งซี้นะ <laughs> อยู่ในห้อง ก็เลยบอกว่าก็พยายามบอกลูกว่าอย่า เบิ่งหนังหลายมันก็ฝันหลายล่ะจั่งซี้บ่แม่นดอกจั่งซี้นะลางเทื่อมันก็อาจสิจินตนาการเด็กน้อย ไปจั่งซี้นะก็บอกลูกว่าบ่แม่นดอกจั่งซี้นะแต่ว่าเราก็เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็ ทำสังฆทานจั่งซี้นะ ก็คันไปเฮ็ดบุญได้ก็ไปพยายามไปได้ก็สิไปแต่ว่าลางเทื่อมันยุ่งมันยากอีหลีมันก็บ่ได้ไปจั่งซี้นะแต่ก็คิด โทรเมือบ้านก็โอ้เฮ็ดบุญเผื่อปิวแหน่เด้อจั่งซี้นะถึงอยู่นี่สิมีวัดก็จริงแต่ว่า มันบ่ได้ง่าย มันบ่ได้ง่ายคือจั่งอยู่บ้านเราจั่งซี้แหมค่ะเพราะว่าชีวิตอยู่นี่มันเป็น คือจั่งสังคมในเมืองเราบ่เป็นอิหยังที่ง่ายง่ายจั่งซี้นะ ก็เว้าสู่ฟังซื่อดอกค่ะประสบการณ์ที่ว่านี่ประสบการณ์ขนหัวลุกคันผู้ใดบ่มักก็ บ่ว่ากันนะคะแต่นี่คือมาแชร์ประสบการณ์เว้าสู่ฟังซื่อๆเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจั่งซี้นะอยู่นี่ แต่ในความรู้สึกเจ้าของบ้านก็คือเราเป็นเจ้าบ้าน แล้วบ้านทุกหลังก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาจั่งซี้นะมันขึ้นอยู่ในใจเราเรารักษาศีลดีรักษาเป็นคนดีก็พระต้องคุ้มครองอยู่แล้วพ่อแม่ก็ต้องคุ้มครองเราจั่งซี้นะคุณพ่อคุณแม่จั่งซี้นะ ก็ตลอดก็ คิดดีทำดีจั่งซี้นะแต่ว่า เรื่องจั่งซี้มันก็บอกบ่ถูกเนาะแม่นบ่ล่ะมันเป็นสิ่งที่มองบ่เห็นจั่งซี้นะ อันนี้มาแชร์ประสบการณ์ซื่อดอกค่ะเพราะว่า บ่แม่นว่าฝรั่งเขาบ่เชื่อเด้อฝรั่งลางคนเขาแฮ่งเชื่อคักกว่าเราอีกพู้นไปตามล่าหยังก็ hunting hunter กัน ตามอันนั้นพอได้เว้าคักคักเขาแฮ่งเป็นคักกว่าเราอีกพู้น เราเชื่อแต่ว่าเราก็ยังมี หลักพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวใจเราอยู่เดะจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ เอาเดี๋ยวจั่งใดมาทักทายกันใหม่นะคะรอบดึกกินข้าวแล้วก็มาคิดพ้อพอดีเบิ่งอันหยังก็รายการคนอวดผี แล้วก็คิดพ้อลูกเจ้าของนะแต่ว่า พยายามสอนลูกให้เป็นคนมีเหตุผลจั่งซี้นะบ่ได้ให้ย้านในสิ่งที่จั่งซี้จั่งซี้นะ สอนลูกว่าให้ย้านคนหลายกว่าสิ่งที่มองบ่เห็นดีกว่าเพราะว่าคนน่ะมันน่ากลัวกว่าคนที่สามารถทำร้ายเราได้แต่สิ่งที่เราเหลียวบ่เห็นลางเทื่อเราอุปโลกน์เราคิดไปเองจั่งซี้นะเฮ็ดให้เจ้าของย้านความมืดมันก็เฮ็ดให้คนย้านอยู่แล้วและแฮ่งสิ่งต่างๆมันมาตั๋วเจ้าของจั่งซี้นะ คือดิฉันเองนี่ อยู่บ้านผู้เดียวยามแฟนบ่อยู่ ตอนนี้โชคดีแฟนอยู่บ้าน คันบ่อยู่นี่ต้องปิดหน้าต่างปิดหยังย่างเช็กนั่นเช็กนี่เช็กแล้วเช็กอีกเพราะว่าย้านคนหลายกว่าแนวอื่นอีกจั่งซี้นะ แล้วเราก็ต้อง คามต้องหยังกับลูกแบบว่าเฮ็ดให้ลูก บ่ย้านจั่งซี้แหมคันเกิดเหตุหยังขึ้นเราก็ต้องพยายามแบบเป็นผู้นำของลูกได้จั่งซี้นะแล้วก็เคยเทื่อหนึ่ง ตื่นเงาเจ้าของ ปิดหน้าต่าง โอ้ปิดไฟ เห็นยืนค้างย่างอยู่อั่นประตู ก็เลยปาดโธ่ว่ะเหลียวเบิ่งอีกเอ้า เงาเรานี่หว่าจั่งซี้นะแบบมันก็โอ๊ยตั๋วเจ้าของจั่งซี้ล่ะของลางเทื่อมันตั๋วเจ้าของแล้วก็คิดไปเองตั๋วไปเอง ลางเทื่อก็คิดว่า จั่งไปจั่งซั้นเอาจั่งซี้แหมคันเห็นผ่านผ่านเผินเผินมันค่อยบ่ เป็นตาย้านเจ้าของจั่งซี้นะ <laughs> พยายามนี่เอาแต่ว่า ก็ถือว่าเจ้าของหนักแน่นอยู่บ่ได้หยังง่ายๆจั่งซี้นะเชื่ออยู่บ่เชื่อเชื่อค่ะเชื่อในสิ่งที่มองบ่เห็น อันนี้คือมาเว้ามาแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกให้ฟังซื่อนะคะ เรื่องเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็คิดว่า ได้จริงได้รับจริงล่ะค่ะ อยู่นี่ก็เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็หลายลางเทื่อคนเรามันไกลวัดไกลวาเนาะ แต่ว่าเราก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นศาสนาพุทธกัน เอาจั่งใดนอนหลับฝันดีนะคะค่อยมาฟังกันใหม่ คันผู้ใดบ่มักเรื่องราวจั่งซี้ก็ขออภัยนะคะ ให้เปิดข้ามเปิดหยังบ่ต้องมาฟังก็ได้ค่ะบ่เป็นหยัง ผู้ใดมักเราค่อยมาแชร์ประสบการณ์กันใหม่นะคะ อันมักฟังคือกันค่ะ อันรายการหยังก็ The Shock ก็มักฟัง รายการคนอวดผีก็มักเบิ่ง <laughs> เอาเดี๋ยวจั่งใดค่อยมา ทักทายกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดี